คอร์สโภชนะบำบัดหรือ NCD คอร์สนี้เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ ไต เกาต์และไขมันในเลือดสูง โดยแบ่งออกเป็น 2 ตัวคือคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ซึ่งต้องการลดน้ำหนักควบคู่กับการบำบัดโรคด้วยอาหารที่เหมาะสม ไม่ให้โรคทวีความรุนแรงอีกด้วย
สมาชิกทุกคนต้องผ่านการยืนยันจากแพทย์ว่าเป็นโรคนั้นจริงๆ เป็นโรคก็ผอมได้นะจ๊ะ โดยคอร์สนี้จะได้รับการดูแลจากนักโภชนาการเป็นพิเศษ
ราคาของคอร์สนี้อยู่ที่ 1,390 บาทเท่านั้น สิ่งที่ได้รับคือ 1. ตารางอาหารเฉพาะโรค 2. ได้รับการดูแลจากนักโภชนาการ 3. ฟรีคอร์สเจ๊หมูอีก 1 เดือน บอกเลยว่าคุ้มมากๆ
ติดต่อเข้ามาที่เพจออกจากความเป็นหมู หรือ Line @pig2lady เลิกให้ยาลดน้ำหนักทำร้ายคุณ แล้วมาลดอย่างถูกวิธีกับเรากันนะคะ